เอาละสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมFAKP Channel อีกเช่นเคยเลยนะครับ ก็ ห่างหายจากหน้าเว็บนี้ไปกันอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วเนาะใช่ไหมใช่แหละวันนี้นะครับก็เรากลับมาอยู่ที่เว็บ Skill Simulator ของ 12TailsOnline กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาทำการอัพสกิลในรูปแบบ patch 85 นะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่า meta ของเซิร์ฟ TH กับเซิร์ฟ Big Buck เนี่ยเรียกว่าเป็น meta ที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยนะครับ จากเซิร์ฟ Big Buck มาที่ TH เนี่ย เพราะว่าจากที่ไปลอง เล่นใน arena มา แล้วก็ ลงดันลงบอสต่างๆเนี่ย ก็เห็นได้ว่า meta ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับในทางการเล่นนะเนาะแล้วที่เราจะมาทำวันนี้ครับผมก็จะมาทำการอัพสกิลหมาป่าใน patch 85 ให้ทุกคนดูกันนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับ patch 85 ครับที่จะมาในเร็วนี้นะฮะ คิดว่านะ แล้วก็อยู่ที่หน้าของหมาพาราแล้วนะครับ สำหรับหมาพาราเนี่ยผมจะอัพ basic A กับ B เนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลย จากที่คลิปแรกที่ผมทำเหมือนกันเด๊ะเลย แต่ว่าสาย C เนี่ยผมจะอัพให้อยู่ในรูปแบบของ patch 85 นะครับ แล้วเราจะมาเจาะเลยว่าแต่ละสกิลเนี่ยมีดีตรงไหนเอาไปทำอะไรนะครับ พวก basic A B ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละว่าใช้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะ เราดูกันที่สกิลสุดเด็ดของหมาป่าสายพาราเวล 85 นะครับนั่นก็คือ Holy Armor นั่นเอง จะเป็นการกดใช้เพื่อบวก Defense ของเกราะ 100%นะครับ แล้วพอถ้าเกิดเราใช้คู่กับ Holy Sword กับ Holy Armor เนี่ยใช้คู่กันก็จะกลายเป็นหมาร่างทองเป็น Holy Wolf นั่นเองนะครับ ซึ่งหมาร่างทองเนี่ยเก่งยังไงนะครับ หมาร่างทองเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูเลือดตัวเอง MP ตัวเองแล้วก็ SP ตัวเองขึ้นได้นะครับถือว่าเป็นสกิลที่เก่งมากๆเลย เอาไว้แบบ regen ได้ตอนลงดันลง PVP เนี่ยโอ้โหเก่งมากนะครับหมาทอง ซึ่งการ regen เลือดเนี่ยก็จะขึ้นตาม Max HP ของเรานะครับ สมมติว่าเราเลือด 1,710 แล้วก็จะตัดศูนย์ข้างหลังออก มันก็จะฟื้นเลือดให้เรา 171 นะครับ ก็จะตัดศูนย์ออกข้างหลังครับ คิดง่ายๆ ในการฟื้นเลือดของหมาทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสกิลที่แจ่มแมวที่สุดของหมาพารานะครับ Holy Armor นะ ก็เดี๋ยวรอดูเลยนะครับ ถ้าเกิด patch 85มาเนี่ย ผมจะมารีวิวหมาร่างทองให้ทุกคนดูกันอย่างแน่นอนครับผม โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับสกิลของอัปเดตหมาพารานะครับ ต่อไปเราดูกันที่หมาเจาะกันเลย เอาละครับมาถึงหมาสายลง arena กันแล้วนะครับ เมื่อกี้หมาสายลงไฟ arena กับ1/8เนาะ อันนี้ก็เป็นหมาลง arena ใหญ่อย่างแท้จริงนะครับ เป็นหมาเจาะเวอร์ชั่น End Game นะครับ ถ้าเกิดทุกคนถามว่ามีอะไรแปลกไปที่แปลกไปแน่นอนครับก็คือสาย basic กับสาย A อย่างในคลิปที่ผมลงไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะอัพเป็น Double R C Stat R C แล้วก็จะเป็นไอ้นี้ อันนี้แถวนี้ไม่มี จะเป็น Weapon Part 4 แล้วก็ Armor Part 2 เนาะ แต่ว่าคราวนี้เราจะเปลี่ยนครับ เพราะว่าหมาเนี่ยจุดอ่อนของมันก็คือการ KO นั่นเองสำหรับหมา base นะ ถ้าเกิดว่าเราโดน KO เมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นโอกาสที่ทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถ burst เราตายได้ภายในทีเดียวครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปวดหัวมากสำหรับหมา base แล้วที่ผมพูดตรงๆเลยจากประสบการณ์ที่เล่นมาในทุกๆรอบของ arena นะครับ การที่เราล้มเนี่ยเราจะไม่สามารถกดยาได้ แล้วก็ไม่สามารถวิ่งหนีได้นะฮะ โดยเฉพาะลิงเนี่ยตัวทำ KO ชั้นดีเลยนะสำหรับหมา ซึ่งวิธีการก็คือเราจะแก้จุดนำของหมาที่ทำให้เราล้มครับ นั่นก็คือเราจะเอา basic ออกครับ Double R 4กับ Stat Plus 4ผมจะเอาออก แล้วเอามาลงเป็น Armor Plus 3 แล้วก็ลงเป็น No KO ขั้น 2 ครับ มีโอกาสที่ทำให้ค่า KO ที่รับกลายเป็น 0 นะครับ 45% วันนี้ผมบอกเลยว่าสกิลที่ดีมาก มันจะทำให้เราสามารถลบจุดอ่อนหมาออกไปได้ครึ่งหนึ่งเลย เพราะว่า 45% ก็เกือบครึ่งนึงใช่ไหม ก็ลบโอกาสที่หมาจะตายแหละไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เพราะสกิลนี้ถือเป็นสกิลที่สำคัญมากนะสำหรับหมา แล้วในส่วนของที่อัพสกิลนี้เราจะไม่ได้ Double Art กับ Stat Plus เลย เพราะงั้นผมแนะนำว่าถ้าเกิดอยากเล่นหมาสายนี้แนะนำว่าของเซตชาต้องแน่นนะครับ อย่างน้อยๆอ่ะขอแค่เจาะวนได้ Dark Edge วนได้ ประมาณนี้เนาะในการอัพสกิล Basic AB นะครับ ซึ่งก็เกิดว่าใครที่มีเซตชาแบบแน่นๆ แบบหนาๆเลยนะ แนะนำให้เอา Perseverance ออกขั้นหนึ่งแล้วก็มาลงเป็น No KO 3 ครับ แต่ย้ำนะ ย้ำว่าต้องเจาะวนนะครับ เจาะวนก่อนนะจะทำอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังเจาะไม่วนอ่ะยังไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาต่อที่สาย C ของหมากันเลยดีกว่า อัพตีวนนะครับ ปกติอัพ Glorious Spirit อัพ Wild Heart อัพ Art Breaker อัพลด cooldown แล้วก็นี่ครับสกิลอีกสกิลหนึ่งที่มีความเก่งมากๆก็คือ Mirror Counter ในคลิปแรกผมอาจจะมองไปนะครับว่า Mirror Counter เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้ มันใช้การยาก แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ผมจะบอกว่าเซิร์ฟเนี่ยมันใช้งาน Mirror Counter ได้ไม่ยากอย่างที่คิดครับ แล้วที่ผมลองเห็นในทุกตาของ Arena มาเนี่ย หมาที่ใช้ Mirror Counter มีเยอะมากๆเลยครับ ในการที่จะสะท้อน damage ของเพนกวินดาวตก หรือว่าค้างคาวดรีมนะครับ โดยการที่เราล็อกเป้าแล้วก็ตั้งกระจกขึ้นมาเนี่ย ทุกๆ damage ที่เราโดนในวิธีที่กระจกตั้งขึ้นมาเนี่ย มันจะสะท้อนคืนไปให้อีกฝั่งที่เราล็อกเป้าได้เลย เป็นสกิลที่มันไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิดครับ แต่ว่าอาจจะต้องล็อกเป้าให้โดนเนาะ สกิลนี้ผมแนะนำนะครับ ในถ้าเกิดว่าสาย Arena เนี่ยควรที่จะต้องอัพไว้แน่ๆครับ ต้องมีนะ ต่อมาครับเราจะเหลืออีก1 point นะ อีก1 point สำหรับ 85 เนี่ย คุณสามารถมาลงเป็น Feral Assault กับ Dual Bun ได้นะครับ ถามว่าสกิลนี้ต่างกันยังไง Dual Bun เนี่ยผมจะบอกข้อดีให้ก็คือสกิลออกมาเป็นวงกว้างแล้วก็ไปข้างหน้าแล้วก็โดนหลายฮิตคือถ้าเกิดใช้อ่ะมีโอกาสโดนสูง อันนี้ผมรับประกันเลยโอกาสโดนสูงมาก ไม่ว่าคุณจะโดนกาวล็อก หรือว่าคุณโดน Light Bar อยู่คุณใช้สกิลนี้เนี่ยไอ้พวกที่มาอยู่ใกล้ๆก็จะโดน damage ไปด้วย มีโอกาสโดนสูง แต่ข้อเสียคือมันติด cooldown ครับก่อนที่จะเริ่มนี่เป็นข้อเสียแรกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นไปนานๆแล้วคุณอยู่ในจังหวะที่โดนล็อกอยู่อ่ะคุณสามารถใช้ Dual Bun ได้แน่ๆครับอันนี้ผมการันตีเลยว่า cooldown มันมาทัน โอเค ต่อไปเรามาดูกันที่ Feral Assault กันครับ จะเป็นการพุ่งทะลุฉีกเป้าหมายนะครับทำความเสียหายเป็นแนวตรงตามเส้นทางที่ผ่านนะครับ แล้วก็สลัดตัวเองออกจากล็อกที่ต่ำกว่าขั้น 6 ก็คือ ground lock ลิงเนี่ยเป็นขั้น 6 เราสามารถกดสกิลนี้ออกจากสกิล ground lock ของลิงได้เลยครับผมแล้วก็เป็น damage หมู่ที่เป็นแนวตรงที่แรงมากๆครับอ่ะมาถึงข้อเสียของ Feral Assault กัน Feral Assault ข้อเสียของมันก็คือถ้าในการชาร์จของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาไปจังหวะหนึ่งอะคือต้องรวบรวมพลังแล้วก็ถึงจะปล่อย อีกอย่างเป็นแนวตรงที่ไปแค่ข้างหน้าอย่างเดียว ถ้าเกิดอีกฝั่ง ออกซ้ายขวาเนี่ยก็จะไม่โดนแล้ว แล้วก็ระยะเวลาที่มันพุ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาเกือบวิอยู่นะประมาณวิกว่าๆเลยแล้วก็พุ่งก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นทำให้การใช้ skill นี้มีโอกาสที่จะเป็นเป้านิ่งได้ง่ายนะฮะเพราะว่าเวลาใช้เสร็จปุ๊บมันต้องตวัดดาบลงมันจะติดเขาเรียกว่าอะไรติด delay แป๊บหนึ่งอาจจะทำให้จังหวะนะฝั่งเข้ามาเติมแล้วเราจะตายเอาได้แต่สามารถเอามาหลุดแบบสลัดพวกล็อกพวกนี้อะไรได้หมดเลยนะสำหรับ Feral Assault นะผมว่ามันจะคล้ายๆกับ Art Cancel แต่ว่า Art Cancel เนี่ยมันจะเร็วกว่ามันจะทำให้ใช้งานง่ายกว่าก็ลองไปเลือกใช้ดูครับระหว่าง Dual Brunt กับ Feral Assault นะว่าจะใช้อันไหนแล้วก็มาถึง skill สุดท้ายนะครับ Twin Resonance เป็นอันนี้เป็น skill ที่เอาไว้เท่นะครับ skill เท่เอาไว้แบบ ลงด่านได้แต่ว่าลง arena เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับถึงจะใช้ก็มันติด cooldown นานอ่ะเป็น100วิเลยนะก็อาจจะใช้งานยากนิดนึงแล้วก็ชาร์จนานด้วยอีกอย่างแต่ว่า damage มันก็โดนทุกๆตัวครับที่ระยะแสงมันไปถึงอะเนาะ damage ก็ไม่ใช่เบานะก็แรงอยู่นะครับเนี่ยดู damage ดูเนี่ยก็แรงเอาเรื่องอยู่อะ เนาะ ก็ลองไปดูนะครับสำหรับ skill นี้นะแต่ว่าส่วนตัวผมจะไม่ได้เล่น skill อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามัน ใช้ยากใช้งานยากเกินไปเอา point ไปดูอย่างอื่นดีกว่า โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอัปเดตสกิล patch 85 นะครับก็ อาจจะเป็นประโยชน์ในการเอา skill ของเพื่อนใน meta นี้ครับ meta ของหมาเจาะได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่หมาเจาะเนี่ยจะขาดไปไม่ได้นะครับ skill sup นั่นเอง skill sup สำคัญของหมานะครับจะมีอยู่4 skill ที่สามารถใช้งานได้จริง 1 คือ ซับลิงซับลิงผมบอกเลยว่าเป็นที่เรียกว่าเป็น ulti ของหมาเจาะเลยก็ได้นะครับเวลาที่ใช้แล้วเนี่ยโอ้โหโคตรเก่งเลยซับลิงเวลาใช้โดนหลายๆตัวเนี่ยแล้วฟันทีเดียวอ่ะอีกฝั่งขยับไม่ได้ไม่เป็น sup guard ก็จะตายแน่ๆครับผมบอกเลยถ้าเกิดกดยาไม่ทัน เรียกว่าเป็น skill หากินของหมาป่าเลยถ้าเกิดว่าใครที่เล่นหมา base นะผม เป็น condition สำคัญเลยคือต้องมีซับลิง จริงๆต่อไปก็คือเป็น sup guard นั่นเอง sup guard นะครับเอาไว้หนีจากซับลิงอีกทีหนึ่งก็คือหมาเราอะถึงหมาเราจะมีซับลิงอยู่แล้วแต่หมาอีกฝั่งก็ต้องมีซับลิงถูกไหม เราต้องมี sup guard เพื่อเอาไว้หนีซับลิงครับผม ซึ่งเป็นหนึ่งใน2 skill นะครับที่สามารถหนีจากซับลิง sup guard มันเก่งมากเอาไปวิ่งไล่ได้เอาไว้วิ่งหนีได้เอาไว้หลุดจากซับลิงได้คือใช้ใน step นี่คือโกงมากนะครับสำหรับ sup guard เนี่ย ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนเล่นหมานี่ควรจะมีนะครับผมก็ปั้นกามาเรียบร้อยแล้วรอซับสี่เข้านะครับต่อมาครับเป็นซับใบผมให้เป็นอันดับ3เป็นซับใบเนี่ยเพราะว่ามันได้แค่จังหวะเดียวครับคือจังหวะล้มตึ้งคือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้โดนหลายๆตัวครับมันจะใช้โดนแค่เป้าหมายเดียว แล้ว อีกอย่างถ้าเกิดว่าอีกฝั่งล้มแต่ว่าอีกฝั่งเลือดเยอะเราอาจจะเจาะผิดจังหวะแบบหันหน้าไปทางอื่นเจาะไม่โดนอะไรเงี้ยอีกฝั่งก็จะปิด เราก็จะไม่สามารถปิดอีกฝั่งได้อย่างชัวร์ๆนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะต้อง พิจารณาเวลาในการใช้ดูนะสำหรับซับใบนะครับแต่เกิดว่าล้มแล้วฆ่าอีกฝั่งตายได้เนี่ยคือแบบเยี่ยมกูดเลยสำหรับซับใบเพราะว่าอีกฝั่งจะกดยาไม่ได้ ต่อมาครับสุดท้าย sup ต่าย sup ต่ายเลยก็เป็น sup ที่แข็งแกร่งในการลงดันมากๆเลยเป็น sup ที่เลือด SP ฟื้น MP เราหมดเลยนะครับจะเป็น sup ที่ฟื้นเลือดฟื้น MP ฟื้น SP ของเราหมดเลยนะครับ เป็น skill เขาเรียกเป็น sup ที่เก่งที่สุดในการลง PVE เลยก็ว่าได้ นะสำหรับ sup ต่ายนะฮะแต่ว่าสำหรับการลง arena เนี่ยอาจจะไม่ได้จะเป็นขนาดนั้น เพราะว่าถึงเราจะกด sup ต่ายไปแต่อีกฝั่งถ้าเกิด damage เขาแบบล้นเหลือเงี้ยเรากด sup ต่ายไปก็ไม่ได้ช่วยครับยกตัวอย่างสมมติว่าเราโดน sup ลิงล็อกไปไหนไม่ได้ไม่มี sup กาเขา burst มาเราจะตายแล้วกด sup ต่ายขึ้นมาปุ๊บเลือดเด้งมา800อ่ะยื้อเวลาได้ แต่สุดท้ายเขาก็ burst เราตายอยู่ดีเพราะว่าเราไม่มี skill หนีจาก sup ลิงนะครับคือตัวบอกเลยว่าทุกตัวทุก ID ที่ลง arena ส่วนใหญ่นะครับจะมี sup ลิงอยู่ใน ID กันไว้อยู่ผมบอกเลยว่าเป็น sup ที่โคตร meta เลยตอนนี้สำหรับ sup ลิง โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำกิลหมาของหมาพาราแล้วก็หมาเบจเจาะใน patch 85 นะครับถามว่าทำไมถึงไม่เบียดพุ่งเลย พี่ก็เล่นเบสพุ่งไม่ใช่หรอทำไมถึงไม่อัพเบสพุ่งเลย ต้องบอกตรงนี้นะครับว่า ผมอาจจะไม่ได้กลับเล่นเบสพุ่ง ผมอาจจะอยู่ที่เบสเจาะไปยาวๆเลย เพราะว่า 1 เอาไว้ใช้ลง arena 2คือ มอนเวลหลังๆ def มันสูงมากทำให้พุ่งเนี่ยไม่ได้แรงเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่า skill เจาะมันไม่คิด def ทำให้มันสามารถเจาะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะแต่ถ้าเป็นตอน PVP เนี่ยก็อาจจะใช้เบสพุ่งได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีหมาพาราที่คอยคลองนะครับแปดร่วมกับแมวแล้วก็ไบซันทำให้หมาพุ่งเนี่ยค่อนข้างจะมีที่ยืนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ผมก็เลยอาจไม่ยกมาแล้วกัน เพราะว่า skill ก็อัพคล้ายๆเดิม อาจจะมีการดัดแปลงหน่อยแต่ว่า ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญของคลิปวิดีโอนี้นะฮะส่วน patch 85 มีโอกาสที่จะมาเสาร์นี้ครับ มีโอกาสยังไม่มีโอกาสนะครับ ไม่การันตีนะฮะเอาละครับนี่ก็เป็นคลิปแรกของการ อัปเดต skill ของ patch 85 แล้วก็ meta ในปัจจุบันของเกม2 Tail Surf TH นะก็เกิดเพื่อนๆมี คำถามสงสัยหรือว่ามีข้อมูลอะไรจะมาแชร์กันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีหมาสายไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถมาแชร์กันได้เช่นกันนะครับ ผมก็จะไปคอยตอบแล้วก็คอยอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดอยากให้มีคลิปต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมบอกกันมาครับว่าอยากได้เป็นตัวละครไหนหรือว่าเป็นสายไหนหรือว่าเป็นแนวทางอะไรก็สามารถแนะนำมาในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ฟูคงต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟูในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับ วันนี้ฟูลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน
ずるいよ私は君にとって何なの Baby。